สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนดูนี่ค่ะ วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 30 ค่ะ 30 พฤษภาคม 2564 นะคะ นี่คือต้นสาคูค่ะ บ้าน Sayrung บ้าน Sayrung อยู่ศรีสะเกษเอิ้นว่ามันสาคูไหม มันสาคูเพิ่นจะมีหัวขาวๆ เห็นไหม อันนี้เพิ่งจะเริ่มหน้าฝนมา เขาเพิ่งจะสวย ซึ่งใบมันสาคูเนี่ยสมัยก่อนนะ ยายตุ้ย ยายตุ้ยจะเอาไปห่อเนี่ยค่ะ พี่สาวหนูอ่ะ พี่สาว Sayrung อะค่ะ จะเอาใบมันสาคูงามๆ เนี่ยไปห่อขนมตาลไหม เออ มันจะมีขนมตาลไหม บักตาลนะ เฮาเอามาเฮ็ดเป็นขนมตาลไหม เพิ่นสิเอาใบมันสาคูนี่ไปห่อไหม เสร็จแล้วบัดทีนี้ก็คือว่ามันพาแต่ฮ้อนมานี่ นี่มันสาคูเป็นจังซี่นี่ หัวเพิ่นเป็นจังซี่นี่ หัวเพิ่นได้ลงไปในดินจังซี่เด้ เสร็จแล้วบัดทีนี้อันนี้พาแต่ฝนมา ฝนมาแต่มาเพิ่นกำลังงาม คือ Sayrung ให้ทำความรู้จักกับมันสาคูไว้ซะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวประมาณปลายฝนนะจ๊ะ ปลายฝนประมาณสักเดือนกรกฎา ประมาณกรกฎาสิงหาเนี่ย เพราะว่าเดือนมิถุนาเนี่ย Sayrung คือจะบ่ได้มาสวน Sayrung มีภารกิจหลายแฮง คือสิได้มาสวนประมาณเดือนอันนี้ค่ะ เดือนกรกฎาไหม ประมาณกรกฎามาฮอดเนี่ย Sayrung สิลองเบิ่งซะก่อนว่า ถ้าแม่นเฮาถอนขึ้นมาเนี่ย เพิ่นสิหัวใหญ่บ่ มันสาคูนี่แหม เฮาสิถอนขึ้นมาเบิ่งก่อนว่าเพิ่นหัวใหญ่บ่ มันสาคูนี่แหม แต่ถ้าเพิ่นหัวบ่ใหญ่ เฮาก็สิไปถ่าปลายเดือนสิงหาแหม ให้มันแล้งก่อน เฮาจั่งสิเอาเพิ่นขึ้นแหม เพราะว่าให้หัวเพิ่นอยู่ในดิน ให้เพิ่นกินให้แซ่บเลย กินให้อร่อย ให้หัวใหญ่ๆ เวลาเฮาเอาขึ้นมาต้มกิน เฮาก็สิได้แซ่บคือกัน อันนี้คือเว้าเรื่องมันสาคูให้ฟังเบิ่งซะก่อนนะ อันไทบ้านนอกเฮาสมัยที่แบบว่ามีอายุส่ำ Sayrung ตอนนี้ Sayrung อายุ 43 เด้ ไทบ้านนอกที่แบบว่าอายุส่ำ Sayrung หือหลายกว่า Sayrung สิฮู้จักมันสาคูเด้ แต่ว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่ซุมื้อนี้บ่ฮู้จักเด้ แถวบ้าน Sayrung ศรีสะเกษ อุทุมพรพิสัย บ้านม่วง ตำบลแต้เนี่ยแหม มันสาคูมอดหมดแล้วค่ะ มอด เอื้อย Sayrung ยังปลูกไว้อยู่ อยู่เฮือน Sayrung ยังมีอยู่ แต่หังมีบ่หลายส่ำ Sayrung เด้ อยู่สวน Sayrung มีหลายแฮงค่ะ อยู่สวนมะยงชิด บ้านสวนอิ่มบุญเนี่ยมีหลายแฮง เบื้องต้นก็คือว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่ซุมื้อนี้บ่ฮู้จักเด้อ นี่คือของดีอีสานเด้อค่ะเด้อ คนศรีสะเกษมาอยู่นครนายกก็เลยแบบว่าได้ของดีเอามาปลูก ซึ่งของดีนี่มีอยู่ในสวน Sayrung อยู่แล้วนะ มันมีอยู่สวนแต่ปุดแต่ปูเพิ่นปลูกไว้แล้ว แต่ว่าเพิ่นปลูกไว้กลางแดดหม่องหั่นน่ะ เออ ที่กลางแดดน่ะ มันที่นี่มันบ่ได้ฮ่มแหม มันก็บ่งาม Sayrung ก็เลยย้ายเข้ามา ย้ายเข้ามาอยู่ในฮ่ม ให้มันอยู่ในทรงพุ่มใต้มะยงชิดค่ะ มันจะได้สวย อันนี้ก็คือเดี๋ยวประมาณสักประมาณต้นสิงหาปลายกรกฎาเดี๋ยวเฮาสิมาขุดให้เบิ่งว่าหัวเป็นจั่งใด แล้วเฮาเอาไปเฮ็ดหยังกินได้แน่ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ ถ่าเด้อ กดติดตามช่องยูทูบ Sayrung ไว้เด้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ Sayrung นำเด้อ นี่เดี๋ยวเบื้องต้นก็คือตอนนี้เฮาทำความรู้จักกับมันสาคูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปย่างสำรวจเบิ่งว่ามันสาคูอยู่สวน Sayrung มีหลายปานใด โอเคบ่ มา นี่คือต้นบักยงชิดแม่นบ่ Sayrung คือเห็นขวดนี่ก็อย่าตกใจเด้อ Sayrung เอาขวดขยะรีไซเคิลมานี่ Sayrung จะมาเฮ็ดจุลินทรีย์ไว้ถ่าบำรุงบักยงชิด แล้วก็ผลหมากรากไม้ที่อยู่ในสวน แล้วก็มันสาคูนำ เนี่ยค่ะ นี่มันสาคู เดี๋ยวให้เบิ่ง เนี่ย รอบทรงกลมเลยเด้ Sayrung เอาปลูกไว้รอบทรงกลมต้นมะยงชิดเลย เนี่ย เพราะว่า Sayrung เฮ็ดอันแนวให้มันเกิดปุ๋ยให้บักยงชิด เฮาก็ปลูกมันสาคูไว้รอบทรงเลยเด้ นี่ค่ะ ทางพี้ก็มี นี่ ต้นนี้ก็มี เห็นบ่ มันสาคูนี่ Sayrung มีหลายเลยล่ะ ถึงเวลาเฮาขุดขึ้นมานี่ เฮาก็สิได้หลายกิโล เฮาสิต้มแจกกันกินเนาะ ในหมู่บ้านนี่ล่ะ เฮาสิแจกป้าก่อน ป้าบูแหม นี่ค่ะ มันสาคู Sayrung บ่แม่นน้อยๆ เด้อ Sayrung ปลูกอ้อมไว้นี่หลายเด้ นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ นี่มันสาคูใบบักงามหนึ่งแหม คึดฮอดสมัยเพิ่นห่อขนมบักตาลแหม เพิ่นเอาใบมันสาคูไปห่อแหม โอ้ย คึดฮอดหลายๆ เนี่ยค่ะ ถ้าแม่น Sayrung มาอยู่นี่ เวลา Sayrung เฮ็ดขนมน่ะ Sayrung ก็สิเฮ็ดขนมบักกล้วย เฮ็ดขนมบักพร้าวจั่งซี้ มันก็ใส่อันนี้ห่อได้เด้ แต่ว่ามันบ่ทันได้มาอยู่แหม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องยูทูบให้ Sayrung แหน่เด้อ Sayrung จะได้มีรายได้จากยูทูบ แล้วก็จะได้มาอยู่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญซอยกันแหน่เด้อ ให้ Sayrung โตน้อยนี่ ได้มาอยู่สวนมะยงชิดเด้อ อันนี้เฮาซมมันสาคูพอหอมปากหอมคอ ประมาณปลายเดือนกรกฎาต้นสิงหา เฮาสิพ้อกันใหม่ เฮาสิมาขุดหัวมันสาคูให้เบิ่งเด้อ โอเคบ่ มื้อนี้ก็แม่นวันอาทิตย์ 30 พฤษภาคม 2564 ซะก่อน อันนี้คือพืช อันนี้คือแบบว่าอาหารชนิดหนึ่งที่อยู่ในสวน Sayrung เด้ เป็นอาหารพื้นบ้านไทยอีสาน แต่ก็บ่แม่นว่าไทยอีสานอย่างเดียวเด้ เพราะว่าตอนที่ Sayrung มาซื้อสวนน่ะ เพิ่นก็ปลูกไว้อยู่แล้ว แสดงว่าไทยนครนายกเพิ่นก็กินคือกัน ว่าซั่นเถาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องยูทูบให้ Sayrung ให้หลายๆ แหน่เด้อ จะได้มีรายได้จากช่องยูทูบ แล้วก็มาอยู่บ้านสวนมะยงชิดเด้ Sayrung สิเฮ็ดโฮมสเตย์นำเด้ เฮ็ดโฮมสเตย์ ทุกคนมาสวน Sayrung นี่สิได้เฮียนรู้ เฮียนรู้ธรรมชาติ เพราะว่า Sayrung จะพยายามปรับปรุงให้ธรรมชาติอยู่สวน Sayrung เนี่ยเป็นแบบว่าเกษตรอินทรีย์แหม เป็นสวนผสม สวนบักยงชิด สวนผสม แล้วเป็นเกษตรอินทรีย์นำนะ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องยูทูบให้ Sayrung นำแหน่เด้อ สิได้มีรายได้จากยูทูบเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ